อ้าว สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแกงผักหวานป่า ผักหวานป่านะคะ นี่คือยอดผักหวานป่า ผักหวานป่านะเจ้า อันนี้ถาดนี้ 60 บาท เราจะมาแกงใส่อะไร นี่ผักหวาน ถาดนี้ 60 บาท ซื้อที่กรุงเทพฯ นะคะ ผักหวานป่า แต่ว่าตอนนี้เขาปลูกได้แล้ว เขามีเมล็ดพันธุ์ เขาเพาะเมล็ดแล้วเขาปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจแล้ว ไม่ต้องไปเก็บในป่านะคะ ตอนนี้ ที่เขาทำเป็นไร่ๆ ไร่ผักหวาน แถวเมืองกาญนะมี จังหวัดกาญจนบุรี แถวเพชรบุรีมีค่ะ มีไร่ผักหวาน เห็นในยูทูบ จะมาแกงใส่ รู้จักไหมคะ ไข่มดแดง อันนี้คือไข่มดแดงนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆ นี่ไข่มดแดง ของเพื่อนให้มาค่ะ แช่ช่องแข็งไว้ก็นานแล้วเนี่ย เอามาละลายน้ำแข็ง แล้วมาล้างเอาแป้งออก เขาใส่แป้งไว้ แป้งมันน่ะ ไม่ให้เขาแตก อันนี้เราวันนี้จะมาแกง เรามาดูเครื่องปรุงก่อน อันนี้ขยับไป มาดูเครื่องแกงก่อน จะให้ดูเครื่องแกงผักหวาน แกงเหนือนะเจ้า แกงแบบเหนือ เอาเริ่มต้นพริกก่อนนะ ค่อยๆ ดูกันนะคะ พริกแห้ง แกงแค่นี้ หม้อนี้ไม่เยอะนะคะ กินคนเดียวก็พริกแห้ง 13 เม็ด พริกแห้ง 13 เม็ด เมล็ดผักชี เมล็ดแก่ผักชี ถ้าภาษาเหนือเรียกหอมป้อมจ้ะ เม็ดหอมป้อม เม็ดหอมป้อม แล้วก็หอมกระเทียม ข่าตะไคร้ ค่อยดูนะคะ ไม่มีอะไรเครื่องปรุง กะปิ ปลาร้าสับ ปลาร้าถ้าไม่มีปลาร้าเป็นตัวมาสับก็ใช้น้ำปลาร้าสำเร็จได้ ตอนที่เราแกงค่อยใส่ลงไป แต่อันนี้เราจะไปตำรวมกัน ตำเป็นพริกแกง แกงผักหวาน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ แกงผักหวาน น่ากินไหม เดี๋ยวซูมให้ดู โอ้ ดูยอดของ ยอดสีเหลืองๆ นี่จะอร่อย ผักหวาน จะหอม ไข่มดแดง ไปแกงกัน เอา เรามาตำน้ำพริกแกงกันนะ ใส่พริกแห้งลงไปก่อน เขาเหนียวตำยาก ใส่พริกแห้งลงไปตำให้แตกก่อน ค่อยใส่ไอ้พวกนี้ลงไป พริกแห้งตำ มันจะช้าเดี๋ยว อ้าว ตำพริกพอแหลกหน่อยนะคะ เราก็จะใส่ส่วนอื่นลงไปก่อน อันนี้เม็ดผักชี เมล็ดแก่ผักชี หอมป้อมนะเจ้า หอมป้อมลงไปก่อน อันนี้อย่างเพิ่งลงไป อันนี้ เอานี่ก่อนที่เหนียวๆ อ่ะ ข่าตะไคร้เนี่ยเหนียวๆ ลงไปก่อน ข่าตะไคร้เหนียวๆ ลงไปก่อน อันนี้ไว้ทีหลัง แล้วก็ตำ เดี๋ยวมันจะนาน เดี๋ยวสปีดก่อน ได้บันทึกไหม อันนี้เด็ดแล้วนะคะ เด็ดแล้วได้ประมาณนี้ เห็นดูเยอะๆ อย่างเงี้ย แต่เวลาแกงแล้วเขาจะยุบเหลือนิดเดียว อันนี้จะเด็ดแต่เอายอดอ่อนๆ แล้วก็รูดเอาใบ เอาก้านทิ้ง เห็นไหม ก้านแก่ๆ นี่ เคี้ยวไม่ไหว แก่ เอานี้ เอาแค่นี้ เดี๋ยวไปดูแกงกัน ไป อ้าว เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้คือน้ำซุป ใครมีน้ำซุปกระดูกหมูอยู่ในตู้เย็นใช้น้ำซุปก็ได้ ถ้าไม่มีน้ำซุปก็ใช้ผงปรุงรสใส่ในน้ำนี่ก่อน พอให้เดือด เดี๋ยวใส่พริกแกงลงไป ใส่พริกแกงลงไปนิด เดี๋ยวเร่งไฟก่อน ใส่พริกแกงลงไป นี่นะคะ พริกแกงที่เราตำไว้ มองเห็นไหม มืด แกงแล้วใส่ลงไป ใส่ลงไป นี่พอ น้ำไม่ต้องเยอะ เราแกงไม่เยอะ น้ำไม่ต้องเยอะ แต่คนถ้าชอบซดน้ำใส่น้ำเยอะก็ได้ เดี๋ยวใส่น้ำล้างครกหน่อย ใส่น้ำล้างครกไปหน่อย แกงผักหวาน น้ำจะหวาน ไว้ซดน้ำก็ได้ ให้เขาเดือดแล้วค่อยใส่ผักหวานลงไป แล้วก็ตามด้วยไข่มดแดง นี่นะคะ ผักหวาน เห็นไหม เดี๋ยวแตะรูปให้สว่าง ให้เดือดเดี๋ยวใส่ลงไป จะหอม พริก 13 เม็ด ถ้าคนไม่ชอบเผ็ด ไม่ต้องถึง 13 เม็ดก็ได้ แกงหม้อ หม้อนี้ใหญ่แต่ว่าเรา เดี๋ยวไฟแรงไป มันกว้างเราให้เห็นภาพ ที่จริงถ้าใส่หม้อเล็กๆ นี่นะคะ เดือดแล้วใส่ผักหวานลงไป ผักหวานลงไป ปึ๊บ กดลงไป เห็นไหม ยุบเหลือนิดเดียว อันนี้เราเด็ดก้านแข็งๆ ออกแล้ว ก้านแข็งๆ นะ แต่บางคนเขาก็ใส่ไปทั้งก้าน เขาไว้จับแล้วก็รูดเลยที่ปาก แต่มันจะรก แต่ที่ต่างจังหวัดที่ทางเหนือเขาจะเด็ดแต่ยอดอ่อนๆ มาขาย ที่กรุงเทพฯ เด็ดมาทั้งกิ่งเลย เนี่ย เก็บมาทั้งกิ่งอย่างนี้เลย แข็งนะ เก็บทั้งกิ่ง ไม่ใช่กรุงเทพฯ หรอก จะแถบๆ ใกล้ๆ กรุงเทพฯ นี่แหละ ไม่รู้มาจากเพชรบุรีหรือว่ากาญจนบุรี ไม่ใช่คนเหนือขาย แล้วก็เราใส่ไข่มดแดง สวยไหมคะ ไข่มดแดง โปรตีน อาหารป่านะคะ อาหารป่า อาหารเหนือนะเจ้า ใส่ลงไปเลย นี่ เห็นก่อ เห็นก่อ เดี๋ยวไฟอ่อนๆ มันเดือดแรงมองไม่เห็น เห็นไหม ไข่ก็จะสุก เห็นไหม มองเห็น เดี๋ยวจะให้เอากล้องมาใกล้ๆ ชัดๆ ไฟอ่อนๆ เนี่ยมันเดือดแรงแล้วมองไม่เห็น นี่อะไร อ๋อ ไอ้นั่น ก้าน เห็นปะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เห็นไหม ไข่มดแดง แกงผักหวาน ใส่ไข่มด ฟองเยอะจัง จะให้เห็นไข่ เห็นไหม ไข่มดแดง กล้องไม่โฟกัสให้เลย มือไม่ว่างแตะ โฟกัสให้หน่อยสิคะ เออ เห็นไหม กินคนเดียวอีกแล้ว ลูกกินไม่เป็น เดี๋ยวชิมก่อนว่าต้องใส่น้ำปลาไหม ต้องชิมก่อนนะ อย่าเพิ่งเติมอะไรลงไป แต่ผงชูรสถ้าใครชอบก็ใส่ก็ได้ แต่ผักหวานนี่มันเขาจะหวานอยู่ในตัวอยู่แล้ว เดี๋ยวชิมก่อน แค่นี้ก่อนนะ พอดีเป๊ะ ไม่ต้องใส่น้ำปลา ชิมแล้ว หวาน หวานสมชื่อจริงๆ ผักหวาน พอแล้ว ปิดไฟแล้ว โอ้ เดี๋ยวแตะลูกให้ดูชัดๆ ดูไฟก่อนนะ ไฟเห็นไหม ไม่เผ็ด กำลังดี พริก 13 เม็ด ไปไหนหมดแล้ว ไข่กระจายกันไปหมดแล้ว ไข่มดแดงกระจาย อ้าว เสร็จแล้วค่ะ กำลังจะกิน แต่ไม่รู้จะมีคลิปให้กินหรือเปล่า ให้ดูหรือเปล่า เพราะว่ามันจะยาว เห็นไหม แกงผักหวานนะเจ้า อันนี้คือหัวหอม กินกับแกล้ม กับเขาเรียกว่าอะไร เครื่องเคียง <laughs> กินไล่โควิด <laughs> อันนี้ข้าวเหนียว เดี๋ยวให้ดู กินคนเดียวนะคะ เปิดยากจัง โอ้ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวร้อนๆ ข้าวเหนียวร้อนๆ แกงผักหวานร้อนๆ ไข่มดแดง มา มาค่ะ นี่ถ้วยนำเสนอ คนเหนือแต๊ๆ นะเจ้า <laughs> ชอบกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย นี่ค่ะ